Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News จากกรณีมีคำสั่งให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจัดส่งสำเนาบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ กรธ.ครั้งที่ 501 วันอังคารที่ 11 กันยายน 2561 ซึ่งมีวาระการประชุมรับรองการบันทึกประชุมครั้งที่ 500 วันศุกร์ที่ 7 กันยายน 2561 ภายในวันอังคารที่ 13 กันยายน เพื่อวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ตามที่ฝ่ายค้านยื่นร้อง ล่าสุดวันที่ 8 กันยายน นายสมชัยศรีสุทธิยากร ประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย และอดีตกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ได้โพสต์ข้อเขียนแสดงความเห็นถึงกรณีดังกล่าวโดยระบุว่า บันทึกการประชุมครั้งที่ 501 บอกอะไรเราบ้าง 1. แปลว่าในช่วง 2 ปีของการร่างรัฐธรรมนูญและกฎหมายลูกมีการประชุมอย่างน้อย 501 ครั้งแทบทุกวันใน 1 สัปดาห์ ประธานมีชัยได้เบี้ยประชุมครั้งละ 9,000 บาท รวมเป็นเงินกว่า 4,500,000 บาท กรรมการได้ครั้งละ 6,000 บาท รวมเป็นเงินกว่าคนละ 3 ล้านบาท 2. หากครั้งหนึ่งมีกรรมการเข้าประชุมครบ 21 คน ต้องจ่ายเบี้ยประชุม 129,000 บาท ประชุม 501 ครั้ง เป็นเงิน 64,600,000 บาท ไม่รวมค่าอาหาร ค่าไฟฟ้า ค่าจัดสัมมนา ค่าเดินทาง ที่พักนอกสถานที่ 3. ผลผลิตคือรัฐธรรมนูญ 1 ฉบับ และกฎหมายลูก 10 ฉบับ ที่ล้วนแล้วแต่สร้างความวุ่นวาย มึนงงให้แก่สังคม แม้แต่จะสร้างความชัดเจนว่าประยุทธ์เป็นนายกครบ 8 ปีหรือยัง ยังต้องถกเถียงกัน 4. บันทึกฉบับที่ 501 เป็นการระบุว่าที่ประชุมได้มีการรับรองบันทึกการประชุมครั้งที่ 500 โดยไม่มีการแก้ไข จึงเป็นหลักฐานแย้งที่มีชัยทำหนังสือชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าบันทึกครั้งที่ 500 ที่ระบุว่า 8 ปีนั้นต้องนับก่อนหน้า 2560 ด้วย เลขาจดผิดจากความเข้าใจเลขาเอง 5. บันทึก2ฉบับนี้ศาลรัฐธรรมนูญทำหนังสือขอจากรัฐสภาแล้ว หากนายมีชัยให้การเท็จในจดหมายชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญเตรียมตัวย้ายบ้านด้วย เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เอกสารชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญของคู่ความทั้งพยานปากเอก นายมีชัยฤชุพันธ์ อดีตประธานร่างรัฐธรรมนูญ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี 8 ปีที่ถูกฝ่ายค้านยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความเกิดรั่วไหลแชร์กันในสื่อสังคมออนไลน์และสื่อหลักอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะเริ่มพิจารณารวมทั้งเอกสารบันทึกการประชุมกรธ.
ครั้งที่ 501 โต้แย้งคำชี้แจงของนายมีชัยที่อ้างว่ารายงานการประชุมครั้งที่ 500 เกี่ยวกับการนับอายุนายก 8 ปีของตนนั้นจดรายงานไม่ครบถ้วนยังไม่ได้ตรวจรับรองรายงานการประชุมแต่เอกสารบันทึกการประชุมครั้งที่ 501 มีนายมีชัยเป็นประธานบันทึกชัดเจนว่ามีการรับรองบันทึกการประชุมครั้งที่ 500 ในวาระ 2ถ้าเอกสารที่รั่วไหลเป็นความจริงทั้งหมดคำชี้แจงของนายมีชัยฤชุพันธ์อดีตประธานร่างรัฐธรรมนูญก็น่าจะมีปัญหาในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องพิจารณาประเด็นหลักที่น่าสนใจคือเอกสารชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญของนายมีชัยและพลเอกประยุทธ์ที่ส่งไปถึงประธานศาลรัฐธรรมนูญรั่วไหลออกมาอย่างรวดเร็วได้อย่างไรแถมยังมีบันทึกการประชุมครั้งที่ 501ที่สื่อยังไม่รู้ส่งออกมาหักล้างคำชี้แจงของนายมีชัยให้เสร็จสรรพ คนที่เห็นเอกสารคำชี้แจงและคนที่ทำให้รั่วไหลอย่างรวดเร็วไม่ต้องเดาก็รู้เป็นคนในล้านเปอร์เซ็นต์จะเป็นคนในรัฐบาลคนในศาลรัฐธรรมนูญหรือคนของใครเป็นเรื่องที่ศาลต้องค้นหากันต่อไปแต่น่าเชื่อว่าคงจะค้นหาต้นตอไม่เจอแน่นอนเรื่องนี้ท่านวรวิทย์ กังสศิเทียมประธานศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อยที่เห็นว่าไม่ควรพักงานนายกคงรู้สึกเดือดร้อนไม่น้อยจึงให้นายชวนะไตรมาสเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญนัดสื่อแถลงด่วนบ่ายวันที่ 7 กันยายนว่า ประธานศาลรัฐธรรมนูญให้ความสำคัญและเป็นกังวลมากเหตุการณ์ดังกล่าวท่านไม่ได้นิ่งนอนใจให้ดำเนินการตรวจสอบเพื่อหาข้อเท็จจริงต่อไปและมีความเสียใจว่าหลุดได้อย่างไรกระทบต่อผู้ให้ความเห็นมีการพาดพิงคู่ความในส่วนต่างๆของคดีด้วยจึงขอแจ้งให้ทราบว่าข่าวสารดังกล่าวยังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบข้อเท็จจริงยังไม่มีข้อสรุป เป็นที่น่าสังเกตว่าประธานศาลและเลขาธิการไม่ได้ปฏิเสธว่าเอกสารคำชี้แจงของนายมีชัยที่รั่วไหลเป็นเอกสารปลอมจึงน่าเชื่อว่าจะเป็นเอกสารจริงตามเอกสารที่รั่วไหลนายมีชัยชี้แจงว่าการนับอายุนายกตามมาตรา 158 วรรค 4 เริ่มนับตั้งแต่ 6 เมษายน 2560 อันเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้ในขณะที่พลเอกประยุทธ์ชี้แจงว่าการนับอายุนายก 8 ปีจากปี 2557 ไม่ถูกต้องตนเป็นนายก2ครั้ง ครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญชั่วคราว 2557 ต่อมารัฐธรรมนูญ 2560 บังคับใช้ตนเป็นนายกตามบทเฉพาะกาลจนมีการเลือกตั้งและได้รับเลือกเป็นนายกครั้งที่2จนถึงปัจจุบันผู้ร้องไม่อาจนับรวมนายกครั้งแรกได้เพราะรัฐธรรมนูญ 2557 สิ้นผลบังคับไปแล้วตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูญ 2560 บังคับใช้ทำให้ความเป็นนายกของตนตามพระบรมราชโองการเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2557 สิ้นสุดลงนับตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน 2560 ส่งผลให้ความเป็นนายกครั้งแรกขาดตอนไม่อาจนับรวมระยะเวลาการเป็นนายกครั้งแรกโดยแนบความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษที่ตั้งขึ้นเมื่อ 17 มกราคม 2565 มีนายมีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานแนบไปด้วยแสดงว่าพลเอกประยุทธ์มีการหารือกับนายมีชัยเตรียมรับมือเรื่องนี้มานานแล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปศาลรัฐธรรมนูญจะใช้เวลาวินิจฉัยนานแค่ไหนเสียงตุลาการ9ท่านจะแตกแยกเหมือนตอนพักงานนายกหรือไม่ผมเชื่อว่าจะมีข้อถกเถียงของนักกฎหมายตามมามากมายแต่คนที่ควรถูกตำหนิคือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่ไม่ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งที่กฎห้ามเป็นนายกเกิน8 ปีเป็นกฎที่ตนเห็นชอบให้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ 2560 เพื่อป้องกันการผูกขาดอำนาจทางการเมืองยาวเกินไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนและไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ